ตกลงสิตากับปิ๊งมีสถานะอะไร แฟนสิ บอกขนาดนี้ เป็นแต่เป็นฝ่ายเดียวนะ <laughs> เป็นฝ่ายเดียวนะ ปิ๊ง ปิ๊งน่ารักจัง กล้าพูด ทำไมอ่ะ ก็แฟนกันทำไมจะพูดไม่ได้ล่ะ เมื่อวานก็ได้กอดปิ๊งด้วยนะ พูดไปได้ ทำไม ทำไม ไม่ได้กอดปิ๊งละสิ อิจฉาละสิ ไข่หวานเหรอ ไข่หวาน ไข่หวาน อืม ไข่หวานเขากิ๊กเยอะอะ
เธอว่าแกดูน่ารักมากกว่าน่ากลัวนะ
จิตา จิตาหรือเปล่า ใคร เธอเธอบอกไป ปิ๊งกับจูรินะชอบใครมากกว่ากัน คือรุ่นพี่จูรินะเป็นไอดอล แต่ว่าปิ๊งอะเป็นแฟนของสิตาคนเดียว ปิ๊งซึนแต่จริงๆปิ๊งก็ชอบสิตาเหมือนกัน สิตาก็คิดอย่างนั้น สิตารู้สึกว่าที่ปิ๊งปฏิเสธสิตาเพราะว่าปิ๊งชอบสิตาหรือเปล่า เพราะว่าปกติสิตาจะจุ๊บใครไม่เห็นมีใครปฏิเสธเลย มีแต่ปิ๊ง แสดงว่าปิ๊งเขิน <laughs> เป็นตุเป็นตะ เป็นตุเป็นตะมาก ปิ๊งขอนีน่าเป็นแฟนแล้ว
ปิงจีบหน้าค่ะทุกคนประกาศไว้ตรงนี้ <laughs> เจดาเป็นพยานได้ ปิงสารภาพรักพี่นีน่าทุกวัน ทุกคนรู้ เจดารู้
<laughs> พี่นีน่า พี่นีน่าสิตานอนอยู่ข้างๆ ถ้าพี่นีน่ายังอยากนอนหลับแบบสบายๆอยู่นะฮะ <laughs> ละเล่นละเล่น สิตาก็รู้สึกว่าปิงชอบสิตาค่ะ โคตรหลงตัวเองเลย สิตาไม่ได้เป็นคนโหดร้ายซะหน่อยทุกคน ทุกคน ไม่ทำอะไรพี่นีน่าหรอกพระราชินีนาของเรา อะไร ไม่ได้เป็นนางร้าย เราก็ห่วงของเรา ใครบอกสิตาร้าย ใครบอกร้ายเนี่ย เตียงพี่นีน่าอยู่ข้างๆเนี่ย คอยดูเลย <laughs> ไม่สงบแน่ <laughs> พี่อาจจะยิ้มอยู่ก็ได้ ใช่ไหม <laughs> พี่อาจจะเผลอหลุดยิ้มอยู่ก็ได้แหละ ถ้าไข่หวานมาง้อสิตาอาจจะกลับไปรักไข่หวานก็ได้นะคะ ก็เป็นนางร้ายมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอ่ะ อยู่กับใครก็ไม่เป็นนางร้ายตลอดนั่นแหละ ก็ขอมีคนจริงกับเขาบ้างได้ไหมอ่ะ <laughs> เล่าโมเมนต์คมิ้ง สิตาไม่ใช่หัวเรือหรอกนะ แต่ว่าเขาก็แรงอยู่พวกโมเมนต์อะไรพวกนี้ก็ ก็ อืม สิตาเคยถามค่ะสิตาเคยถามคานิงนะว่าเป็นแฟนกันจริงๆหรือเปล่า <laughs> ก็สงสัยอ่ะ ก็สงสัยอะก็แบบเป็นแฟนกันจริงๆปะเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> แต่คำตอบสิตาไม่บอกนะ <laughs> คานิงตอบนะแต่ว่าสิตาไม่บอก <laughs> แอะ ไปรู้ก็ไปรู้กันเอาเอง